เพิ่นเฮ็ดเป็นเป็น
กรอบนอกนุ่มใน
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเป็นเบิด
เนื้อนุ่มนุ่มพี่น้อง
ไป นั่งบุญไปตอบไป เฮ็ดบ่เป็นเด้ลองเฮ็ดแล้ว ขนาดเพิ่นว่าเอาแคบหมูไปเฮ็ด
คำใหญ่ๆกินคำใหญ่คือกันเลย
คือตัวว่าคำใหญ่ๆตาสวดบ่
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายบ้านเฮาสู้ขู่สู้คนมาพอกับสไตล์คือเก่าพี่น้องจ้ามื้อนี้สไตล์พาพี่พาน้องเฮามากินตำบักหุ่งพี่น้องแล้วก็หมูกรอบมื้อนี้บ่ได้มาคนเดียวเด้อพี่น้องเด้อมากับ พี่ตาจ้าเพิ่นตาหมู่เดียวกันนะจ้าแต่เอิ้นเพิ่นพี่
สวัสดีจ้า
<laughs> ให้เกียรติเพิ่นสิเอิ้นสิ้นปากเนาะอันรู้จักกันใหม่ๆก็ อัน
สนบ่สนน้ำบ่
ส้นน้ำ <laughs> รู้จักกันใหม่ๆก็เอิ้นเพิ่นพี่ มาจ้าพี่น้อง หมูกรอบ
แซ่บๆเพิ่นเฮ็ดเป็นเป็น
กรอบนอกนุ่มใน
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเป็นเบิด
เนื้อนุ่มนุ่มพี่น้อง
ไป นั่งบุญไปตอบไป
ใส่ของมาเลยพี่น้อง
ตัวเข้ามากลางๆ
มันเป็นยังไงเสีย ผักเขาไม่บักหนอกพี่น้อง
มาเด้อสาวตายมันต้อนรับ <laughs> มากินน้ำเพิ่นแซ่บๆ นางเฮ็ดเป็นอันนี้แหมแคบอันหยังเกาะกากหมูอิหยังเกาะหมูกรอบ
หมูกรอบ
เฮ็ดเก่งคัก
กรอบนอกนุ่มในบ่
แพงนำแต่โลนึง จักบาทหนิ
คอนเทนต์เราอยู่45 เหรียญ
อืม
นี่มาท่องกับแพงกัน เนาะ
อืม
พี่น้องเฮ็ดแล้วเราก็แพง
แพงแล้วเนาะหมูกรอบ
ต้องอบเพิ่มอีกให้มันกรอบเลย
โชคดีขนาดได้เข้ากล้องน้ำสาวตาย
<laughs> คนกินเถอะ
ใส่มือรถบ่
จ้าให้มือ ค่อยแซ่บ
ให้เพิ่นเห็นน้ำเนาะ
เดี๋ยวไปเลยแซ่บ คำใหญ่ๆกินคำใหญ่คือกันเลย
คือตัวว่าคำใหญ่ๆตาสวดบ่
อาจารย์ห้องบ่
ฮ้องหยัง
บ่เนาะ
ฮ้องหยัง กินจั่งซี้ล่ะลูกทุ่ง
จั่งซี้เนาะ โอ้ยมึงน่ะเปื่อยคักเปื่อยแน่เนื้อมันแหม
อืม
เปื่อยสุดยอด <laughs> แต่ว่าต้องอบอีกจักหน่อยหนึ่งพอ
เฮ็ดได้บ่
ประมาณ15นาทีอบ13นาทีมันยังบ่กรอบคักหนังมันน่ะ
เว้าพื้นแฟ
หนังมันยังเหนียวๆอยู่
นเฮามักขนาดเด้อนี่จั่งซี้
แต่เนื้อนุ่มได้ บางทีหมูมันมาแบบบ่คือกันอะ
อืม
อบ15อบ13นาทีต้องอบ15 นาที
มักบ่นี่มัก มีรสชาติแซ่บจ้ะ
เกลือมีแต่เกลืออย่างเดียว
อ๋อ อืมผักอันนี้มา
ผักนอกไอ้ต่างมาก
แซ่บ
เอามาตัวใส่
พุ่นเด้ผักคือกันนะ
<laughs> สนามเด็กเล่นโน่น
ผักดีดีตั่ว อั่นบ่มีคนผู้พางนำ มันอ่อนอ่อนบ่คือจั่งเราไปเบิ่งมื้อนี้เดะ
เนาะ
อือ บ่คือ แต่ว่ากันเดียวกันล่ะวะ กินข้าวซื่อๆ ไปเก็บเห็ดอย่างดีอยู่ไสบุเห็ด
ไม่ได้ฮะ
อืม
พากันไปเก็บเห็ดมาสอน 3-4 ดอกพี่น้อง มัน มันเป็น จุน้ำเครื่องนั่น จุตา
มันน่าเฮ็ดเด้
เนาะ
กินนำกัน
หรือมันน่าจุตับจุน่ะ
เป็นซอส เป็นเอาเฮ็ด
สวัสดีตอนบ่ายโมงพี่น้อง
อันนี้มาแล้ว
ใบบัวบกคือแซ่บ
หึ
แซ่บ ก็ พี่น้องถามว่าคือใบบัวบกบ้านเราบ่คือจ้ะพี่น้อง รสชาติคือกันเลยเนาะ
แม่นอยู่ ปั้นน้ำกินนะ เราปั้นน้ำกินตั่ว เอาปั้นน้ำกินแซ่บๆกำลังสิเบิดแล้ว
อืม อืม
ปั้นแล้วก็เคี่ยวเอาน้ำผึ้งใส่นิดนึงเวลาเรา
อืม
บ่ต้องมันร้อนเดะแค่ให้มันอุ่นๆแล้วก็เฮ็ดใส่ตู้เย็นไว้
อืม เข้าท่า
อืม แซ่บๆ
อืม ช่วงนี้กรอบดี มันเป็นช่วง กรอบแบบ สุดยอดเลย แต่สไตล์เฮ็ดหมูกรอบบ่เคยพลาดพู้นเดะ
หมาให้ อืม อืมมันกรอบอะ ได้ยินบ่พี่น้อง
ยำมา <laughs>
อืมกรอบครับ อืม
เนื้อแบบละลายในปากเนาะ
อืม ป๊าด กรอบ เฮ็ดจั่งใดวะ เอาต้มก่อนบ่
อืม ไม่ต้มไม่ตากแดด เดี๋ยว คันอยากเฮ็ดอะต้องมาเฮ็ดนำต้องมาเฮ็ดนำกันค่อยจะรู้
จั่งใดวะ แค่เฮ็ดกินซื่อๆก็ยังเฮ็ดบ่เป็นเลย
อืม มาๆพี่น้องจ๋า แซ่บๆ อืมเปื่อยละ จงไว้ให้เบลล่า <laughs>
สงสารแม่ล่าเนาะ วนออกมานอนหมด
เพิ่นมีแฟนคลับด้วยนะ
คักเอาเบิ่งดู
อืม
ให้ก็ใส่กรอก หมามันคือใส่กรอกนะพี่น้อง
ว่าไง
เห็นเราหิวเข่าวเลยแหม น่ะ อุ้ยแต่นางหูจักความเด้อ
มา
เฮาด่าว่า stop
บ่หยุดมั้ง
เพิ่น stop แหมเพิ่นจังซี่แหม stop stop หยุดเลย อ้อเฮาว่า รู้จักความอยู่ รู้จักภาษาอังกฤษนะ
แค่หมู
น้ำหลายครับ
แบบ
แบบบ่บก มากินตัว แซ่บ เนาะ
แซ่บอีหลี มื้อนั้นก็แบบมาคือบ่กรอบอ่ะ เหนียว
ไม่อ่อนๆที่จริงน่ะอ่อนคือหยังนี่เด้ กรอบเด้นี่
บ่ตอนที่เอามาตอนนั้นนะเหนียว
มันแก่ตัวอันนี้มันขึ้นใหม่เลย
นั่นๆ
ขึ้นใหม่เลย
สไลด์ไปเก็บมามันไม่กินเพื่อน เหนียวเป็นแต่หายกินแต่ใบมัน
แก่เนาะ
มัน
ตำบักหุ่งกะเบิด กิน เคี่ยเขาเนี่ย
แซ่บคัก อยู่บ่ไกลกันปานใดเด้ อัน 10 นาทีเนาะ ห่าง บ้านห่างกัน
เอิ้นกันมาเอาแนวกินปานว่า อยู่บ่ไกลเนาะ ใส่ก่อนสดคักๆ โอ้ย
เดี๋ยวเขาเล็มต่อเนาะ เขาเล็มต่อเนาะ เดี๋ยวสิได้ลาพี่ลาน้องไปละ <laughs> 14 นาที อ่ะ พี่น้องจ๋า บัดนี้สิได้ลาพี่ลาน้องไปแล้วเนาะ ส้มตำก็สิเบิดละ หมูกรอบก็สิเบิด สาวตาเบิดแล้วเด้ อัน สาวตาบ่ทันได้เบิด
โม
เราได้กินคนละครึ่งกิโล
กินบ่ไหว
อันนี้ประมาณ 7 ขีด อันนี้ 3 ขีด
เอาไว้กินทีหลัง
พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ ขอให้มีความสุขหลายๆ พออันหวังสิ่งใดก็ขอให้ประสบทุกสิ่งทุกประการเด้อ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายจ้ะ
สาธุ
บ๊ายบายจ้ะ